คุณหมอคะ อาหารที่มีแคลเซียมสูงที่ไม่ควรรับประทานมีอะไรบ้างคะ
อาหาร ห้า ชนิดที่มีแคลเซียมสูง แต่หมอไม่แนะนำให้รับประทาน อันที่หนึ่งก็คือใบยอ ใบยอครึ่งขีดเนี่ยมีแคลเซียมถึง สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมเลย แต่ว่าแคลเซียมในใบยอเนี่ยเป็นแคลเซียมออกซาเลตไม่ค่อยดูดซึม ประกอบกับแคลเซียมออกซาเลตเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดนิ่วด้วยนะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่หมอไม่แนะนำให้รับประทานนะครับ อันที่สองงาดำแคลเซียมสูงจริงไหมแคลเซียมสูงจริง แต่มาพร้อมไฟเตตที่สูงด้วย ไฟเตตที่สูงเนี่ยจะยับยั้งการดูดซึมแคลเซียมและยับยั้งการดูดซึมแร่ธาตุชนิดอื่นๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้แนะนำให้ทานงาดำสำหรับคนที่ต้องการเสริมแคลเซียมนะครับ อย่างที่สามคือกุ้งแห้ง กุ้งแห้งเนี่ยแคลเซียมสูง แต่มาพร้อมกับเกลือที่เยอะต้องระมัดระวังในคนที่มีความดันโลหิตสูง อย่างที่สี่หอยนางรมแคลเซียมสูง แต่มาพร้อมคอเลสเตอรอลที่สูง เพราะฉะนั้นต้องระวังในคนที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง อันที่ห้าก็คือนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวเนี่ยมีแคลเซียมในนมจริง แต่นมเปรี้ยวเนี่ยมาพร้อมน้ำตาลที่สูง เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้รับประทานนะครับ และนี่ก็คือห้าแหล่งแคลเซียมสูงที่หมอไม่แนะนำให้รับประทาน